แต่ก่อนอื่นนะพาคุณผู้ชมไปที่ความรู้สึกของชาวบ้านนะครับจะถ่ายทอดมาทุกวันครับไม่ว่าจะเป็นชายแดนทางสระแก้วก็ดีหรือชายแดนทางฟากของภาคอีสานก็ดีนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยจะนำเสนอความรู้สึกของชาวบ้านที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พ่อค้าแม่ค้าหลายคนก็โอดครวญนะครับว่าอยากจะให้เหตุการณ์เนี่ยมันจบจบลงไปสักทีหนึ่งอย่างพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวคนนี้ครับเขาบอกว่ามีอะไรยังไงให้รีบบอกแล้วก็ถ้าเกิดจะนะมีการปะทะกันเนี่ยนะครับก็พร้อม ร้านเขาเนี่ยเคย นะเกิดเหตุการณ์เขาเรียกว่าคว่ำหม้อก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว คว่ำหม้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็คือเป็นเชิงสัญลักษณ์แหละขายขายอยู่บางทีเขาก็ ใน วัตถุดิบต่างๆก็อาจจะเก็บไว้ขายได้หลายวันแต่คว่ำหม้อก๋วยเตี๋ยวในความหมายของพ่อค้าคนนี้ก็คือ ก็ทิ้งหมดอะนะครับเขาบอกเขาพร้อมจะคว่ำหม้อก๋วยเตี๋ยวแบบนี้เป็นครั้งที่สองนะครับทันทีที่เสียงปืนดังขึ้นแต่ยังไงก็อยากจะให้ภาครัฐเนี่ยเร่งรัดดำเนินการหน่อยนะครับ
ไม่เอาแล้ว อืม
ไปดูบรรยากาศโดยรวมครับที่ชายแดนอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับก็จะเห็นว่าตลาดนัดที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ย แม้ว่าสถานการณ์ความไม่สงบยังคงตึงเครียดแต่ก็คึกคักนะฮะ ก็จะเห็นว่ามีคนออกมาจับจ่ายใช้สอยออกมาซื้อของขายของกันอย่าง นะเนืองแน่นนะครับ ขณะเดียวกันเขาบอกว่าแม้ว่าสถานการณ์จะดูเหมือนปกติเนี่ย แต่ว่าก็พร้อมที่จะอพยพอยู่ตลอด อย่างพ่อค้าขายเครื่องในนะครับชื่อว่าคุณวันลบชัยอินอายุสี่สิบห้าปี เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยหวั่นกับสถานการณ์ชายแดนแต่ชีวิตมันก็ต้องสู้จนนาทีสุดท้ายเพราะก็ต้องหารายได้ครับเขาบอกโชคดีนะที่ช่วงนี้เนี่ยมีโครงการคนละครึ่ง plus เข้ามาช่วยได้บ้าง ตอนนี้ตัวเองก็เก็บของเตรียมแล้วครับหากเกิดเหตุปะทะต้องอพยพครั้งนี้เดี๋ยวจะรอจนได้ยินเสียงปืนดังขึ้นก่อนแล้วจะค่อยอพยพกัน
ก็วันๆอยู่ครับญาติอยู่ครับ แต่ว่าชีวิตก็ต้อง เดินต่อไปครับ กันนาทีสุดท้ายครับ
ตอนนี้เขาก็ รายได้เป็นจังไดครับ
รายได้ก็ ตกอยู่ครับ คือก็ตกก่อนครับแล้วนี่ก็ตกลงยอดลดลง จากที่เคยขายได้ก็บ่ได้ครับ ต้อง ต้องขายแรงต้องมาขายเช้านะครับ ระบายของออก
แล้ว รายการคนละเครื่องเนี่ยสามารถช่วยเหลือเขาได้บ่
ก็ซอยได้อยู่ครับคือบ่บันไดครับซอยได้อยู่
แล้วเขาวางแผนจังไดครับถ้าเกิดว่าสมมุติมันเกิดเหตุการณ์ตอนเขาขายของเนี่ย
มันก็ ถ้าเกิดเหตุการณ์ขายของก็ยังไงล่ะครับ มันก็ต้องมีเสียงมันเลยไม่ค่อยจะไปครับ
สิเก็บพันครับ
ครับผม
เตรียมแผนเตรียมแผนเก็บของไว้ที่ไหน
ครับเก็บของเก็บเก็บไว้แล้วครับของเก็บกระเป๋าไว้แล้ว ไปนั่นเมื่อใดก็ไปครับ
เขาบอกเขาอพยพมาแล้วสามครั้งนะครับชีวิตลำบากมากเลยเพราะอพยพแต่ละครั้งก็มีค่าใช้จ่ายอยากให้รัฐบาลเร่งดำเนินการให้มันจบๆจะทำยังไงก็ขอให้รีบทำนะครับ ก็หลายพื้นที่ก็สะท้อนมาฮะ พ่อค้าแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวเห็นที่สุรินทร์ก็บอกว่าพร้อมจะคว่ำหม้อก๋วยเตี๋ยวนะ พร้อมจะเลิกขายเลยขอให้บอก นะครับแต่บอกแล้วก็ให้รีบจัดการให้มันจบๆนี่สะท้อนมาทุกวันนะ
ใช่
ความเห็นก็จะลักษณะแบบนี้
ส่วนใหญ่ก็จะบอกแนวเดียวกัน
ครับ
นะบอกว่าก็อยากให้แบบทีเดียวจบเลย
อืม
นะครับ